ฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอว่าไงยิ่ง love ยิ่งรักพร้อมกันวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอก็จะรอจนเธอ say yes ที่ฉันเป็นคนพิเศษนะตอบเดทแต่ว่าฐานะแฟน คนมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนวันนี้ฉันอยากเดินควงแขนที่เธอที่เธอ you know Hello บอกว่าเธอจะไม่ say no ใจเธอตายไม่เธอเธอโชว์ฉันก็พร้อมจะโชว์ คนจีบเธอมากมายเป็นโล ว่าฉันจะไม่หลุดโผ Let me know ถ้าเธอโอเค เฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งรักวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนเธอยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนเธอยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ ขอเสียงแฟนคลับ New Country หน่อยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย สุดยอด You number one You number one หัวใจยังไงมันก็รอมันจะรอก็รออีกนิดเดียวบอกเลยว่าคนเดียวหนึ่งเดียวที่ฉันรอ จะรอจะรอจะรอแค่เธอ กลัวตอนนี้จะคนไม่ดีและผิดคน ดูให้ดีต้องดูให้ดีอย่าสับสน คนดีใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน คนนั้นคนนั้นคนนั้น like you yeah โดนัทจึงมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา เอามาสิมาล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 า ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 า มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 าเฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งรักวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป By รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ stand by รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป stand by รอ You number one You number one เอาสนุกกันต่อ เชื่อว่าทุกคนร้องได้นะฮะ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว รักคุณสิ่งกว่าใครมอบกว่าดวงใจเอาไว้ให้คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่จนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใจปิดแล้วลืมกลอนแทบไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ของหัวใจ ของคุณ ช่วยกันคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้ยังไงฮะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณเป็นใครใครผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเกลียด ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ขอเสียงเป็นแฟน ที เดย์ Music Playground One two three let's go ข้างในในห้องกับคุณ ไม่ไปกับคุณจะอยู่ในห้องกับคุณนะ ไม่กูติดไฟก็ตัวผมนั้นไม่ติดไฟเพราะว่าผมไม่ต้องการให้คุณไปเพราะว่าตัวผมนั้นก็มีใจและก็รักมันยิ่งรักแต่คุณรักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ ยังไงฮะ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฟังความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักใครฮะ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่า เดินไปหยิบน้ำกันหมด ถ้างั้นต้องคุยกับผมแล้วล่ะฮะจังหวะนี้
ครับ ซับเหงื่อครับนึง
ครับผม อ่ะ ตรงนี้มีแฟนคลับนิวคันทรีแน่นอนฮะ แล้วมีใครเป็นแฟนคลับพี่ก๊อตจักรพันธ์บ้างฮะ Let's go ของจริงของจริง
โอ้ ของแท้เลยนะครับเนี่ย
ครับ แหม
เมื่อกี้นะครับเพลงที่เราเพิ่งร้องไปก็เป็นเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงเปิดตัวของของของวงเลยมั้งใช่
ใช่ ใช่ครับ ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักว่าอาก๊อตเนี่ยเป็นเจ้าชายลูกทุ่ง
อ่า
อ่า
ส่วนเพลงเปิดตัวเราทำให้เรากลายเป็นโดนัทนะฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยว ไม่ไม่
อ่ะก็ถูกต้อง
ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้จักว่าเราคือเพลงสแตนบายหล่อนะเข้าใจว่าเราคือโดนัทยังมีรูถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ไม่ไม่ครับแต่ว่า ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ยืนเหนื่อยอยู่ฮะ
อ๋ออ๋อโอเค
ทุกคนอยากฟังเสียงพี่นุไหมฮะ ทุกคนครับ
หลายคนถามว่าเป็นใบ้หรือเปล่า
ผม ผมอยากถามมานานแล้วว่าทุกคนในเนี้ยเป็นแฟนคลับของทุกคนเลย แล้วมีแฟนคลับของนิวคันทรีไหมฮะในเนี้ย
โอ้โห
นี่
คิดนานใช่
ครับผมแค่นี้แหละครับอยากรู้แค่นี้
อ๋อ อันนี้มาก๊อกเดียวได้หมดเลย
เอออ่ะ ก็วันนี้จริงๆต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณงาน
ครับผม
TDAY Music Playground นะฮะที่ให้โอกาสพวกเราได้มามอบความสุขกับทุกคนนะฮะเพิ่มพื้นที่ให้พวกเราได้แสดงความสามารถมอบความสุขให้กับทุกคนนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้ TDAY Music Playground หน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ เรายังจบไม่ได้หรอกฮะถ้าไม่มีเมดเล่สุดมันสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
จบ